สวัสดีครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ฝนตกครับผม เลยสิพาพี่น้องมายามลีครับ เดี๋ยวเอาปลามาต้มกินแลงครับผมมื้อนี้มานอนนาครับเฝ้าลีครับผมกับบ่าวป๋อครับ บ่าวป๋อเป็นมือกล้องคือเก่าครับผม พี่น้อง พอได้ต้มอยู่ครับผม แต่สิเป็นไอ้ ปลาเข็งครับปลาหมอครับหลายกว่า พอได้ต้มอยู่ครับ เอาปลาคอกับมีครับพี่น้องปลาคอกับมีตัวนึง เดี๋ยวเพิ่งโดดเด้เพิ่งโดดเด้ หัวเส้นไข่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ได้ต้มหนึ่งครับผม ไฟกำลังเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องจัดเมนูครับต้มปลากินแลงครับผมมื้อนี้ พี่น้องครับ วัตถุดิบพร้อมๆแล้วครับผม ส่วนมากที่เป็นปลาเข็งครับปลาหมอครับผม ปลาคอหน่อยตัวนึงครับแต่ว่าปลาเข็งช่วงนี้ มั่นขนาดนี้ครับกินแซ่บขนาดเลย เอาครับพี่น้องทากินน้ำผมจะข้าวครับเดี๋ยวผมต้มสุกกินครับผม ผักหอมเปรย์ครับพี่น้องใส่เพิ่นมีกลิ่นหอมนะครับจักหน่อยครับผม เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเติมบักนาวครับ มามาครับผม พี่น้องครับ มามาครับกินต้มปลากันครับเรียบร้อยแล้วครับผม คลิปนี้คือสิซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมช่องน้อยๆครับ